สวัสดีครับก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะครับ วันนี้นะครับคือพอดีเมื่อวานเนี่ยนะครับผมมีการทำตัวของ ผลตอบแทนนะครับ ผลตอบแทนของโซน trading นะครับว่าถ้าเกิดแบบใครเข้าสัมมนาเนี่ยตอนเดือนมีนาเนี่ยนะครับแถววันที่ 21 เนี่ยนะครับแล้วก็กล้าทำตัวของโซน trading เนี่ยนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้กำไรไปแล้วเท่าไหร่ในช่วงประมาณ2เดือนที่ผ่านมานะครับ ลองคิดง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าโซน trading เนี่ยเราก็คิดแบบง่ายๆเลยก็คือสมมุติ วันนั้นที่เราสอนเนี่ยตลาดอยู่แถวประมาณช่วง 750 ใน SET 50 Future นะครับ เราก็เลยต้องซื้อไม้แรกเลยแถวประมาณ 750 นะครับคือวันนั้นเนี่ย เริ่มเรียนเสร็จปุ๊บสมมุติเราเรียนวันศุกร์นะครับมาซื้อวันจันทร์ก็ได้นะครับก็ได้แถว 750 แหละ แล้วตลาดเนี่ยนะครับก็ปรับตัวลงนะครับ 750 ก็ปรับตัวลงเราไปได้ซื้อไม้ที่2เนี่ยถ้าตามหลักการเนี่ยมันต้องไปซื้อที่700นะครับแต่ประเด็นก็คือว่ามันโชคดีนะครับตลาดเนี่ยเปิดแก็บลงมานะครับคนทั่วไปจะมองว่ามันโชคร้ายนะครับเพราะว่าเปิดแก็บลงมาเนี่ยทุกคนก็ panic กันหมดแต่ตัวโซน trading เนี่ยมองมันโชคดีเพราะว่าแทนที่เราได้ซื้อที่700เนี่ยเราได้ซื้อที่จุดใหม่นะประมาณแถวตรงนี้น่าจะประมาณ680 กว่าๆนะครับ680 กว่าๆนะครับ แล้วก็มีการปรับตัวลงไปเนี่ย panic ถึงประมาณ650เลยนะครับก็แปลว่ารอบที่ผ่านมาได้ซื้อ3ไม้นะครับแถว750ทีนึงนะครับแถว ตรงนี้ได้แถวประมาณ6น่าจะ685นะครับแล้วก็มี650อีกทีหนึ่งนะครับ ไอ้ส่วนที่ซื้อ650เนี่ยอันนี้ได้ take profit ก็ได้ take profit แบบโชคดีอีกแล้วนะครับเพราะ650เนี่ยถ้าตามหลักการเนี่ยต้องมาขาย700แต่ประเด็นก็คือว่ามันเปิดแก็บเกิน700อีกแล้วนะครับก็คือไปขายราคาเปิดเนี่ยขายได้มา725นะครับเลยทำให้ไอ้ไม้ตรงนี้นะครับถือแค่3วันนะครับบวกไป75จุด แล้วไม้ที่ซื้อเนี่ยแถวมา685ตรงนี้นะครับเราก็ไปขายที่750นะครับก็บวกไปประมาณ65จุดนะครับแล้วไอ้750ตรงนี้นะครับก็ไปขายได้ที่800พอดีก็ได้50จุดนะครับแปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในช่วง2เดือนที่ผ่านมาเนี่ย75จุดนะครับ50จุดบวก65จุดนะครับก็ประมาณ190จุดนะครับสมมุติเล่นแค่อย่างละสัญญาพอนะครับก็ได้190จุดเราคูณ200เนี่ยก็คิดเป็นเงินเนี่ย 38,000 นะครับ 38,000 ต่อการเล่นแบบโซน trading แบบ1สัญญานะครับและคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ล่ะนะครับคิดเป็น สมมติไอ้เงินลงทุนของเราเนี่ยที่เราแนะนำเนี่ยนะครับเรามีการวาง worst case ไว้เนี่ยว่า worst case มันคือ600นะครับแล้วก็วางแผน โซนตรงนี้ไว้เนี่ยนะครับสมมติเราซื้อเนี่ยผมบอกไปเลยว่า มินิมัมของเงินลงทุนเริ่มต้นเนี่ยนะครับมันอยู่แถวประมาณ 330,000 นะครับประมาณ 330,000 ได้กำไร 38,000 เทียบกับ 330,000 ที่ลงไปเนี่ยนะครับก็ประมาณ 11% แต่จริงๆเปอร์เซ็นต์ควรจะเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับนี่ผมคิดกรณีที่ว่าแบบ ไล่ตั้งแต่ซื้อตั้งแต่900ลงมาแต่ว่าเนี่ยเราซื้อจริงๆแค่เริ่มเนี่ย750เนี่ยนะครับกำไรก็มา 11% ในรอบ2เดือนที่ผ่านมานะครับก็ลองสังเกตนะครับว่า Set Index ไม่ไปไหนเลยนะครับ Set 50 Future เนี่ยคือ750เนี่ย มีลงมีขึ้นเนี่ยแล้วกลับมาที่เดิมเนี่ยนะครับตอนนี้ก็อยู่แถวประมาณใกล้ๆตรง750เนี่ยตลาดนิ่งๆนะครับแต่ทำกำไรได้ประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเราก็น่าจะเริ่มมาถูกทางแหละนะครับว่า ตลาดหุ้นเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้แพงนะครับแต่เราจะหวังเป็นขาขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับเราก็ต้องการที่จะทำกำไรจากความผันผวนในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็ยังคิดว่ารันต่อแหละนะครับก็ ช่วงที่2เดือนที่ผ่านมาก็เริ่มพิสูจแล้วว่ามันก็ success นะครับตอนนี้ก็เริ่มรันต่อนะครับก็แค่หยิบมาให้ดูนะครับว่าสิ่งที่เราสอนไปเนี่ยนะครับมันก็สามารถใช้ได้จริงนะครับแต่มันก็ ผมก็เข้าใจแหละบางคนที่แบบเพิ่งศึกษา concept มาบางทีก็กลัวๆแล้วก็กังวลนะครับเพราะว่ามันก็เป็น เรื่องใหม่นะครับ โอเคนะครับก็กลับมาที่ภาพตลาดดีกว่ามาที่ภาพของ Set Index นะครับสำหรับตัวของ Set Index เนี่ย เมื่อวานนี้นะครับมีการเปิดกระโดดขึ้นไปเลยนะครับเปิดกระโดดขึ้นไปที่1175 1176นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยภาพมันก็ไม่เปลี่ยนนะครับก็กรอบที่เราให้ไว้เนี่ยมันก็คือกรอบของ Downtrend Channel นะครับก็คือชนกรอบบนไม่ผ่านก็ปรับตัวลงนะครับส่วนแนวรับด้านล่างก็1160นะครับถ้าหลุดก็มาที่กรอบล่างที่1150สำหรับตัวของ Set Index ก็ให้แนวรับไว้2แนวแล้วกันนะครับ1160กับ1150สำหรับตัว Set Index นะครับ ส่วน Set 50 Index Future นะครับก็ปรับตัวขึ้นเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ชนกรอบบนแล้วก็ ไม่ผ่านเหมือนกันนะครับก็เป็นกรอบลักษณะของ Downtrend Channel นะครับ Downtrend Channel ก็ชนกรอบบนไม่ผ่านก็ย่อตัวลงมานะครับสำหรับ future เราก็ทำโซน trading อยู่นะครับแต่ผม remark ไว้นิดนึงว่าไอโซน trading เนี่ย ที่เราวิเคราะห์กันในรายวันเนี่ยนะครับกับโซน trading แบบที่เราสอนเนี่ยนะครับอาจจะมีความแตกต่างกันนิดนึงก็คือในโซน trading ไอ้ที่เราสอนไปเนี่ยไม่ต้องฟังวิเคราะห์รายวันเลยก็ได้เพราะว่ามันเป็นการแบบซื้อขายตามเลขเป๊ะๆนะครับแต่ที่เราวิเคราะห์กันในรายวันเนี่ยนะครับเราก็จะมีการปรับโซน trading นิดนึงก็คือเราพยายามหาจุดซื้อจุดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับอาจจะมีการเล่นที่เร็วขึ้นนะครับก็ลองถามตัวเองว่าเราเนี่ยเล่นแบบไหนนะครับคือถ้าเราเล่นแบบง่ายๆเนี่ยนะครับ ก็เล่นตามโซนที่สอนไปตอนเดือนมีนาแหละนะครับไม่ต้องทำอะไรใหม่แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากจะท้าทายตัวเองมากขึ้นนะครับอยากจะเล่นในกรอบที่มันแคบลงเพื่อจะหารอบให้มันถี่ขึ้นเนี่ยนะครับก็ต้องฟังตอนวิเคราะห์ในช่วงของรายวันนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราก็มีเปิดลองไปที่774ไปทีหนึ่งนะครับตอนนี้เราก็รอไม้2อยู่นะครับตอนแรกเรารอประมาณ750แต่ว่าเรารอ750ตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ละนะครับแต่มันก็ไม่ถึงสักทีนะครับ เวลามันไม่ถึงเนี่ยแล้วกรอบมันเป็น downtrend channel เนี่ยแนวรับใหม่เนี่ยก็จะต่ำลงนะครับแนวรับใหม่ประมาณช่วง746หรือมัน748ก็ ถ้าลงมาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจังหวะซื้อไม้2สำหรับตัวของ Set 50 Future นะครับก็รอไม้2ที่ตรงนี้ไป โอเคไปต่อที่ตัวของราคา ทองคำนะครับสำหรับทองคำผมก็คงไม่ได้มีอะไรคอมเมนต์ใหม่นะครับ จะเห็นว่าช่วงนี้เราก็ใช้ downtrend channel ตลอดสำหรับตัวทองคำถ้ายังไม่เบรกผมก็ยังไม่มองบวกสำหรับตัวของราคาทองคำนะครับส่วนตัวที่เบรกไปแล้วก็คือตัวของ silver นะครับก็เราก็คุยไปในต้นสัปดาห์ว่า ตัว silver เนี่ยดูมีการเบรกขึ้นไปได้ก่อนตัวของราคาทองคำนะครับ ส่วนน้ำมันนะครับก็ข้ามเลยแล้วกันนะครับมันก็ sideway อย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรให้ต้องคอมเมนต์ใหม่นะครับคือถ้าตัวไหนที่มันซ้ำๆเดิมๆเนี่ยเราก็จะพูดเร็วๆนะครับเพื่อจะประหยัดเวลานะครับจะได้ไปคุยเรื่องอื่นกันนะครับ ไปที่ ค่าเงินบาทนะครับค่าเงินบาทก็ มีการแข็งค่ากลับลงมานะครับก็แนวต้านเหมือนเดิม33ส่วนแนวรับก็ 32.5 เหมือนเดิมสำหรับค่าเงินบาท เราขอข้ามไปที่ Sector Rotation เลยแล้วกันนะครับ สำหรับ Sector Rotation เนี่ย ต้นสัปดาห์นะครับ เราเน้นเนี่ยเรื่องของพวก lagging มา improving นะครับก็ตอนนั้นเน้น tourism ไปแต่ tourism เนี่ยมันก็ขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมว่า sector ที่อาจจะเริ่มดูเป็นจุดถัดไปเนี่ยจะดู finance ก็ได้นะครับก็คือจาก lagging เนี่ยมา improving แล้วนะครับก็ตัวที่มันต่ำๆเนี่ยก็คือตัวของพวกสวัสด์นั่นเองนะครับ แล้วตัวที่มันจะเข้า leading ก็จะมี media นะครับอาจจะเข้า leading ได้ มีรับเหมานะครับที่มีโอกาสจะเข้า leading ได้นะครับเดี๋ยววันนี้มีหุ้น media ตัวหนึ่งด้วยเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่ามันเป็นตัวไหน โอเคก็ไปที่หุ้นแนะนำเลยแล้วกันนะครับสำหรับหุ้นแนะนำตัวแรกวันนี้ก็เป็นตัวของ KBANK นะครับสำหรับ KBANK ก็โดนขายมาต่อเนื่องเลยนะครับก็ลงมาเป็นแท่งแดงเนี่ยยาวมา5วันติดแล้วนะครับผมขอย้อนไปก่อนที่มันจะโดนขายนิดนึงแล้วกันนะครับเหตุผลที่เราเนี่ยไม่ค่อยอยากให้ไปซื้อ KBANK ตอนที่มันเกิน165ขึ้นไปเนี่ยเพราะว่านะครับ KBANK เนี่ยเราเห็นว่ามันเล่นเหมือนเดิมตลอดก็คือชอบหลอกเนี่ยเบรกหลอกเนี่ยเป็น false break เนี่ยตั้งแต่กุมภาเนี่ย false break ไปทีนึงนะครับเดือนของมีนาเนี่ยนะครับเอาอีกแล้วนะครับ false break อีกทีนึงนะครับ แล้วก็มาเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับก็ทำ false break อีกแล้วนะครับสังเกตว่าเบรกขึ้นไปเสร็จปุ๊บมันก็ ยืนไม่ได้นะครับดังนั้นด้านบนเนี่ยนะครับก็ไม่ควรจะโดนหลอกเพราะว่ามันหลอกแบบเดิมเนี่ยมาประมาณ 2-3 รอบติดแล้วนะครับแต่เวลาปรับตัวลงเนี่ยนะครับเราก็ต้องกลับมา bullish แหละนะครับเพราะว่าตลาดช่วงนี้เนี่ยเวลาเป็น sideway กว้างๆเนี่ยอยู่สูงเราต้องให้ระวังนะครับแต่เวลาอยู่ต่ำเนี่ยมันก็ต้องกลับมาแนะนำนะครับสำหรับตัวของ KBANK เนี่ยแนวรับหลักก็คงเป็นเส้นค่าเฉลี่ย200วันแหละนะครับก็ ถ้าเป็นแบบง่ายเนี่ยคือแตะเส้น200วันแล้วมีแรงซื้อเนี่ยง่ายนะครับแต่นี้เป็นแบบยากหน่อยก็คือแถวเส้น200วันเนี่ยมีแรงซื้อแรงขายเนี่ยต่อเนื่องกันไปนะครับตรงนี้ก็ลงมาที่เส้น200วันละก็ต้องไปรอลุ้นแหละว่าจะเป็นแบบง่ายหรือแบบยากแต่ว่ามาที่เส้น200วันเนี่ยเราก็คงต้องมองหน้าซื้อเป็นหลัก แนวรับ 153.5 นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า150ส่วนเป้าหมายคือ159 106แล้วก็162สำหรับตัวของ KBANK นะครับ ตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวของ OR นะครับสำหรับ OR ก็ปรับตัวลงมาแรงนะครับแต่โดยรวมเนี่ยผมคิดว่าแถว12บาทเนี่ยมันก็น่าจะเป็นโซนแนวรับแหละนะครับแล้ว Stochastic เนี่ยก็อยู่ในเขต Oversold มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็คาดหวัง OR จะเกิด Technical Rebound ได้เป้าหมายคือ 12.8 แล้วก็ 13.2 นะครับ Stop Loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 11.7 สำหรับตัวของ OR นะครับ ส่วนตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวของ JMART นะครับ JMART ก็ ไม่ได้หยิบมาแนะนำนานเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้แนวโน้มเราก็เห็นว่ามันเป็นลักษณะของ Sideway Down นะครับแต่ตรงนี้เรามองว่า Divergence เนี่ยค่อนข้างจะชัดมากสำหรับตัวของ JMART นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับโซนแถวมาช่วง 6.5 6.6 เนี่ยผมมองเป็นจังหวะในการซื้อเก็งกำไรนะครับถ้าเติดต่ำกว่า 6.3 ก็ stop loss ไปส่วนเป้าหมายในการขึ้นเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ 7.2 แล้วก็ 7.55 สำหรับตัวของ JMART ไปที่หุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับก็จะเห็นว่าสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะพอเห็นเทรนด์ว่า ผมเนี่ยพยายามแบบหยิบหุ้นในกลุ่ม property เนี่ยวนๆมาเลือกเรื่อยๆนะครับก็เริ่มจาก AP ซึ่งมันก็ขึ้นไปแล้วนะครับก็เข้าใกล้เส้น 20 ละนะครับก็ไปดู property พวกแบบนอกเซ็ตร้อยบ้างว่าตัวไหนมี divergence ให้เล่นบ้างก็จะไปเจอตัวของ SENA นะครับแถวประมาณ 1.72 ก็เป็นแนวรับแหละนะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 1.68 ส่วนเป้าหมายเนี่ยคือเส้น 20 ประมาณช่วง 1.81 สำหรับตัวของ SENA นะครับ แล้วก็กลุ่ม media นะครับที่เมื่อกี้คุยกันว่า media เนี่ยมันก็มีโอกาสจะวนเข้ามาในโซนของ leading เหมือนกัน ผมก็ไปดูในกลุ่ม media ว่าตัวไหนเนี่ยน่าจะพอเก็งกำไรได้บ้างก็จะไปเจอตัวของ MAJOR นะครับ เหตุผลที่เลือกตัวของ MAJOR มาเนี่ยเพราะว่านะครับมันมีการทำ bullish divergence ที่โซนด้านล่างเลยนะครับก็คือที่แนวรับเนี่ยมี bullish divergence นะครับ candle ก็เป็นการกลับตัวรูปแบบของ hammer นะครับแล้วการหลุดลงมาแป๊บนึงแล้วก็ดึงกลับได้เนี่ยก็เป็น false break นะครับดังนั้นแถวนี้ก็เป็นจังหวะในการซื้อเก็งกำไรได้สำหรับ MAJOR แนวรับนะครับ 8.95 stop loss ถ้าต่ำกว่า 8.75 ส่วนเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่ 9.4 แล้วก็ 9.7 ตามลำดับนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของ FSMART นะครับสำหรับตัว FSMART เนี่ยนะครับเรามองเป็นแนว pullback นะครับ เราลองย้อนไปดูนะครับมันก็จะมีลักษณะของการเล่นเนี่ยประมาณนี้อยู่นะครับก็คือทะลุผ่านเส้น200วันแล้ว pull back มาเนี่ยแล้วขึ้นต่อนะครับแต่รอบที่แล้วอาจจะ pull back แล้วก็เก็บสะสมกำลังนานนิดนึงนะครับแต่รอบนี้เนี่ยมันก็อาจจะดูดีขึ้นนะครับเพราะว่ามัน pull back มาเนี่ยเราก็เห็นว่า เมื่อวานเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามาเลยนะครับก็เลยมองว่าน่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อแล้วก็ไม่นานมานี้เพิ่งเกิด golden cross ไปด้วยก็เลย คิดมองเป็นเชิงบวกสำหรับตัว FSMART นะครับ แนวรับ 6.9 นะครับ stop loss ได้ต่ำกว่า 6.7 ส่วนเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่ 7.35 ก็ 7.55 สำหรับตัวของ FSMART นะครับก็ภาพรวมของหุ้นแนะนำวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถัดมาเราก็มาดูที่ตัวของคำถามนะครับ สำหรับคำถามตัวแรกนะครับก็เป็นตัวของอมตะนะครับอมตะเมื่อวานนี้ก็โหแบบ เปิดกระโดดแบบแรงเหมือนกันนะครับก็คือเล่นยากแหละนะครับคืออมตะเนี่ยเมื่อวานนี้เราคุยไปว่า 14.4 นะถ้ากลับมายืนได้ก็เป็นจังหวะเล่นเปิดกระโดดเงี้ยก็เล่นยากแหละนะครับใครเล่นราคาเปิดเนี่ยก็ขึ้นไปได้ประมาณใกล้ๆ 15.9 แต่ถ้าไม่ขายเนี่ยนะครับก็ขาดทุนเพราะว่าลงมาต่ำกว่าราคาเปิดนิดนึงนะครับประเด็นก็คือว่าการเปิดเมื่อวานเนี่ยเป็นการแบบเปิดแกลบนะครับซึ่งไอ้แกลบตรงนี้เราคิดว่ามันเป็นแกลบแบบธรรมดานะครับเวลาเป็นแกลบธรรมดาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะลงมาปิดมากกว่านะครับเราลองย้อนไปตรงนี้ก็ได้นะครับ ช่วงตรงนี้นะครับมีการเปิดแกลบขึ้นไปนะครับสุดท้ายก็ย้อนมาปิดนะครับดังนั้นมันก็มีความเสี่ยงแหละที่อมตะเนี่ยจะถอยลงมาปิดแกลบนะครับ ผมว่าแกลบนี้น่าจะปิดนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ breakaway gap นะครับถ้าเป็น breakaway gap เนี่ยมันไม่น่าจะลงมาปิดแต่ว่า gap เนี่ยผมว่ามัน common gap สุดท้ายน่าจะถอยมาปิดได้สำหรับอมตะนะครับ ส่วนตัวของ Com7 นะครับ Com7 ก็อยู่ในช่วงของการพักตัวแหละนะครับคือตอนนี้นะครับหุ้นตัวไหนหลุดเส้น20วันลงมาเนี่ยแล้วเจอแท่งแดงยาวๆเนี่ยก็อย่าเพิ่งรีบไปเล่นมากนะครับก็รอจังหวะให้มันเริ่มยืนได้ก่อนนะครับตอนนี้ก็ยังยืนไม่ได้เท่าไหร่ก็รอจังหวะนะครับตรงนี้มันไม่ใช่ pull back แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเป็น pull back เนี่ยมันต้องไม่หลุดต่ำกว่าเส้น20วันนะครับคือถ้าหลุดต่ำกว่าเส้น20วันเนี่ยมันจะเริ่มเราจะไม่เรียกมันเป็น pull back แล้วนะครับ ส่วน QH นะเมื่อวานนี้ยังโดนขายอยู่นะครับแต่เราก็ยังมองเหมือนเดิมว่าโซนตรงนี้มันก็คือโซนของแนวรับนะครับก็สามารถลุ้นการ rebound ได้นะครับ ส่วน BCPG นะครับอันนี้ก็รอเส้น200แหละคือหุ้นที่มันแข็งแกร่งเนี่ยพวก KBANK อะไรเงี้ยนะที่มันโดนขายเนี่ยเราก็จะมารอแนวรับที่เส้น200นะ BCPG เนี่ยก็ถือว่ายืนเส้น200อยู่ดังนั้นเวลามันถอยมาเนี่ยก็มาดูแนวรับที่เส้น200ประมาณใกล้ๆตรง 6.4 สำหรับตัวของ BCPG นะครับ ถัดมาที่ตัวของ ITC นะครับสำหรับ ITC เนี่ยจริงผมก็พลาดไปนิดนึงจริงผมเห็นแล้วแหละว่าตัว ITC เนี่ยมันน่า call เรื่องของ divergence นะครับเนี่ยเราจะเห็นว่าตัว ITC เนี่ยมีการเกิด divergence แหละ แต่ผมเนี่ยไปลังเลนิดนึงตอนที่ผมเห็นไอ้ candle แท่งเนี่ยนะครับcandle แท่งตรงนี้ที่มันเป็นหางด้านบนยาวๆเนี่ย ผมได้เห็นเป็น divergence แต่ candle ตรงแท่งนี้มันแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมเลยคิดว่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเคยเห็น candle แท่งอย่างเงี้ยนะครับมันก็ปรับตัวลงนะครับแต่เมื่อวานเนี่ยกลายว่า ไอ้ candle แท่งที่เป็นลบเนี่ยนะครับไม่ได้กดดันเลยคือ divergence ชนะนะครับแล้วก็ทำให้ตัว ITC เนี่ยเปิดกระโดดขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็คงไม่ใช่จังหวะในการเล่น divergence แล้วล่ะเพราะเวลาเราซื้อด้วยเงื่อนไขของ divergence เนี่ยเราจะซื้อตอนมันต่ำกว่าเส้น20นะครับแต่ตอนนี้มันพุ่งขึ้นมาเกินเส้น20ไปแล้วแล้วก็มีการเปิด gap นะครับแล้วหุ้นที่มีการเปิด gap เมื่อวานเนี่ยผมค่อนข้างจะกังวลว่ามันน่าจะเป็น gap แบบธรรมดานะครับ gap แบบธรรมดาคือส่วนใหญ่จะมักจะลงมาปิดนะครับ ITC ก็เคยเปิด gap เนี่ยแล้วก็ลงมาปิด gap นะครับดังนั้น ITC เนี่ยมีความเสี่ยงต่อการลงมาปิด gap ที่ 12.1 นะครับก็มีโอกาสจะย่อลงมานะครับ สำหรับ BJC นะครับสำหรับ BJC เนี่ย20 บาทจะรับอยู่ไหมนะครับถ้าเทียบกับ CPO เนี่ยตัวไหนน่ารับกว่ากันนะครับ คือถ้าเทียบกับ CPO เนี่ยผมจะกลัว CPO มากกว่าเพราะว่า CPO เนี่ยถ้ามันหลุดแนวรับตรงนี้เนี่ย ด้านล่างเนี่ยนะครับด้านล่างเนี่ยมันอาจจะเปิดได้สำหรับตัวของ CPO แต่ถ้าเป็น BJC เนี่ยนะครับ BJC เนี่ย ถ้ามันหลุดแนวรับตรงนี้เนี่ยมันก็ยังมีแนวรับอีกแนวหนึ่งที่ตรงนี้นะครับดังนั้นถ้าเทียบกันเนี่ยBJC เนี่ยอาจจะดูดีกว่า CPO แต่หุ้นในกลุ่ม Commerce เนี่ยตอนนี้ที่ผมรอจังหวะ ในการจะแนะนำเนี่ยคือตัวของ CP Axtra มากกว่า เพราะมันเป็นหุ้นที่โดนทำโทษมาแล้วนะครับคือมันหลุดโลนำมาแล้วนะครับแล้วตรงนี้ก็ลงมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็มีแกลบเนี่ยที่มันเปิดแล้วก็ปิดได้เร็วเนี่ยนะครับผมเลยมองว่า CP Axtra เนี่ยเป็นตัวหุ้นที่รอจังหวะเล่นมากกว่าแต่แค่ตอนนี้ผมแค่รอให้มันมี candle แบบกลับตัวแบบดีๆนิดนึงนะครับคือถ้าหลุดโลลงไปได้นิดนึงก็ดีนะครับถ้าหลุดโลไปนิดนึงเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็น divergence แล้วล่ะนะครับถ้าหลุดโลไปนิดนึงแล้วมี candle กลับตัวเนี่ยผมว่า CP Axtra เนี่ยจะน่าเล่นที่สุดถ้าเทียบกับพวก BJC แล้วก็ตัวของ CPO นะครับ ส่วนตัว 1E นะครับ 1E เนี่ยผมก็เลิกแนะนำมาสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเราโดนหลอกไปนะครับเราโดนหลอกจาก pattern ไปคือสังเกตนะว่าถ้าตัวไหนผมโดนหลอกไปเนี่ยผมจะแบบหายจากมันไปเป็นเดือนเลยแหละนะครับก็จะเห็นว่าเราโดนหลอกจาก pattern ตรงนี้ไปแล้วมันหลุดก็ต้องยอม stop loss ไปแล้วก็ลงมาเนี่ยแล้วราคาเนี่ยมันก็ยังฟอร์มฐานไม่ชัดนะครับดังนั้นตัว 1E เนี่ยก็รอไปก่อนนะครับผมว่าไปเล่น MAJOR ก่อนดีกว่านะครับ MAJOR เนี่ยกราฟสวยกว่าในกลุ่มของพวก media นะครับ สำหรับ AAV น่ารับไหมตรงนี้ก็คงไม่น่ารับแล้วนะครับเพราะว่า AAV เนี่ยเราคุยไปด้วยเงื่อนไขของ Divergence นะครับเพื่อจะเล่นรอบ Technical Rebound แล้วมันก็ rebound มาชนเป้าหมายของเส้น20วันละก็แปลว่ามันถึงเป้าละแปลว่าจุดตรงนี้เนี่ยไม่น่าเล่นละนะครับเป็นโซนที่เรามองว่าเป็นจุดขายมากกว่าสำหรับตัวของ AAV นะครับ สำหรับ KKP นะครับ KKP เนี่ยก็เป็น mean reversion ที่เราให้เล่นไปแถวนี้นะครับคือเวลาเล่น mean reversion เนี่ยพยายามดู target ไว้ด้วยนะครับว่าถ้ามันถึง target ก็ต้องออกนะครับอย่าง KKP เนี่ยก็ขึ้นไปชน target ละก็คือแถวประมาณเส้น 20 เนี่ยนะครับแล้วก็กลับลงมาใหม่แต่กลับลงมาใหม่เนี่ยแล้วถ้ามันเกิดลักษณะของ divergence อยู่เนี่ยมันก็ยังสามารถเข้าไปเล่นใหม่ได้นะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยถ้าเทียบกับรอบที่แล้วเนี่ยรอบที่แล้วผมก็มั่นใจมากกว่าเพราะว่ารอบที่แล้วเราเห็น candlestick ที่มันเป็นการกลับตัวเป็นแท่งเขียวชัดเจนแต่ว่า วันนี้เนี่ยนะครับเมื่อวานเนี่ยมันยังปิดเป็นโดจิอยู่ผมเลยคิดว่า KKP เนี่ย มันก็พอได้แต่มันก็ยังไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะครับก็เลยคิดว่าในกลุ่มแบงค์เนี่ยผมอาจจะไปแนะนำตัวของ KBANK มากกว่านะครับ ส่วนมิ้นนะครับผมมิ้นผมคงมอง sideway นะครับ24คือแนวรับส่วนเส้น200เนี่ยคือแนวต้านนะครับประมาณช่วง 26.75 นะครับก็ยัง sideway อยู่นะครับยังไม่ได้เห็นการเลือกทิศทาง ส่วนตัวของ GULF นะครับหลุดเส้น20วันลงมาก็อยู่ในรอบของการพักตัวนะครับตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นการกลับตัวของ candlestick นะครับก็รอไปแถวประมาณ44นะครับถึงจะเริ่มกลับไปเล่นอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวของ GULF นะครับสำหรับเส้น moving เนี่ยผมใช้เส้น20กับเส้น200นะครับเลขกลมๆนะครับจำง่ายนะครับเราก็ใช้เส้นเนี่ยมาตั้งแต่เราวิเคราะห์ที่หยวนต้าแล้วนะครับตั้งแต่ น่าจะ 6-7 ปีที่แล้วนะครับเราก็ไม่เปลี่ยนเลยนะครับที่เราใช้เส้นเดิมมันไม่เปลี่ยนเนี่ยนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราแนะนำนักลงทุนให้ทำเนี่ยนะครับ ก็คือใช้อะไรอย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับสมมุติเราเปลี่ยนหน้าจอเราทุก1ปี1ปีเนี่ยนะครับมันก็คือการไปเรียนรู้ใหม่ทุกๆ1ปีนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้หน้าจอเดิมๆเนี่ยนะครับมันจะเกิด sense บางอย่างนะครับว่าโอเคกราฟมันเป็นประมาณนี้นะครับมันจะเล่นประมาณไหนนะครับก็สิ่งที่เราอยากให้นักลงทุนทำให้ได้คือ consistency นะครับคือความสม่ำเสมอในการวิเคราะห์นะครับใช้กราฟเดิมๆนะครับไปเนี่ยดีกว่าในการแบบนั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะสุดท้าย skill มันก็จะไม่เกิดนะครับ มาที่ตัวของ PTGC นะครับ GC เมื่อวานนี้เปิด gap นะครับตอนนี้คงต้องพักบ้างแหละนะครับคือก่อนหน้านี้เราก็แนะนำ GC ไปแล้วว่า แถวเส้น 20 วันเนี่ยที่เราบอกกลุ่มปิโตเนี่ยน่าสนใจนะครับให้เล่นเก็งกำไรแต่ว่าเวลามันขึ้นไปทำ higher high เนี่ยก็ต้องขายก่อนบ้างแหละนะครับเพราะว่า GC เนี่ยมันมี gap ด้านบนเนี่ย21 กว่าๆปิด gap ไปแล้วด้วยก็มองเป็นโซนขายก่อนมากกว่าเดี๋ยวย่อมาใหม่ใกล้เส้น 20 เนี่ยค่อยไปรับใหม่สำหรับตัวของ PTGC นะครับ ส่วนปตท.นะปตท.ตอนนี้ก็ sideway นะครับก็ยังทำอะไรมากไม่ได้นะครับก็กรอบล่างก็ประมาณ 29.5 กรอบบนก็ 32 นะครับแนวโน้มเป็น sideway เดี๋ยวขออีกตัวสุดท้ายแล้วกันนะเวลาเราหมดละก็เป็นตัวของ Master นะครับ Master เนี่ยเราก็เคยพยายามสนใจในการเก็งกำไรมันเหมือนกันนะครับก็ตอนนั้นที่เราคุยกันคือตรงนี้นะครับประมาณช่วงตรงนี้ที่เรา mark จุดไว้เลยผมยังจำเลขได้อยู่ก็คือ 13.4 นะครับ ที่มันมี candle แท่งนี้เกิดขึ้นแล้วเราบอกว่าถ้าเกิดมันพลิกกลับไปยืนเหนือ 13.4 ได้เนี่ยก็จะเป็นจังหวะเก็งกำไรตัวของ Master แต่สุดท้ายสิ่งนั้นก็ไม่เกิดขึ้นนะเพราะว่า ไม่ยืน 13.4 เลยนะก็ปรับตัวลงนะครับปรับตัวลงเสร็จปุ๊บตอนนี้ก็ยังไม่มีสัญญาณอะไรใหม่ให้เข้าไปเล่นนะครับนั้น Master ก็แนะนำให้ wait and see รอไปก่อนนะครับเพราะไม่มีสัญญาณกลับตัวนะครับก็ช่วงนี้นะครับอย่าลืมว่า new low ยังเยอะกว่า new high อยู่นะครับดังนั้นถ้าตัวไหนปรับตัวลงแล้วยังไม่มี candle กลับตัวไม่มีสัญญาณกลับตัวชัดเจนเนี่ยก็รอไปก่อนก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็หยุดวันจันทร์วันอังคารนะครับก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีก็ วันพุธเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ
พบกับ QQQM 19 DR ตัวใหม่จากหยวนต้า ที่เชื่อมคุณกับหุ้น tech ชั้นนำระดับโลก อ้างอิงกองทุน Invesco NASDAQ 100 ETF สะท้อนเทรนด์ AI Cloud Biotech และนวัตกรรมแห่งอนาคต ซื้อขายง่ายด้วยเงินบาทไม่ต้องเปิดบัญชีต่างประเทศ จากความร่วมมือของหยวนต้า Invesco และ NASDAQ เพื่อเปิดประตูการลงทุนระดับโลกให้คนไทย QQQM 19 ลงทุนในอนาคตได้แล้ววันนี้ สอบถามผู้แนะนำการลงทุนของคุณ หรือดูข้อมูลที่ yuanta.co.th การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน